พี่ผักขมกับแฟนแต่งงานกันแล้วเหรอคะ ยังไม่ได้แต่งงานกันจ้าทุกคน ที่เห็นว่าเราสองคนอยู่ด้วยกันบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าเรามาถ่ายงานกันเฉยๆนะ แล้วถ้าถามว่าคู่เราเมื่อไหร่จะแต่งงานเราจะอยู่ด้วยกันก่อนแต่งไหม ตอบตรงนี้เลยว่ายังไม่มี plan เลยค่ะทุกคน แค่คิดว่าเราสองคนอยู่แบบนี้มันก็ดีแล้วค่ะ อยู่ด้วยกันแบบนี้เราสองคนก็ยังช่วยกันได้ยัง support กันได้ค่ะ แล้วเราสองคนก็ยังมีสิ่งที่ตัวเองนั้นอยากทำอยู่ค่ะ แล้วตัวผักขมเองนั้นยังมีสิ่งที่อยากทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะการได้ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายชีวิตประจำวันแบบนี้ผักขมโคตรจะชอบมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนเรื่องการแต่งงานนั้นเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตละกันเนาะทุกคนตอนนี้ขอเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนค่ะ มาเย็นนี้ผักขมทำกับข้าวรอแฟนอีกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะสงสัยอีกว่าทำไมทำกับข้าวให้แฟนกินบ่อยจังเลยช่วงนี้ เนื่องจากว่าผักขมลงมาถ่ายงานที่บ้านใหม่ สองสาม คืนเลยค่ะทุกคนแล้วที่ทำงานของแฟนเนี่ยก็ผ่านบ้านของเราด้วยค่ะ บางครั้งแฟนเลิกงานตรงกับวันที่เราลงไปเนี่ยเราก็เลยชวนแฟนมากินข้าวที่บ้านค่ะแต่เราก็ไม่ได้ขยันทำกับข้าวทุกวันนะทุกคน บางวันก็แทบจะไม่ทำอะไรกินเลยค่ะ วันนี้แฟนบ่นว่าอยากกินอะไรเปรี้ยวๆ คิดได้อยู่เมนูหนึ่งก็คือยำวุ้นเส้นอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ไหนๆที่บ้านเนี่ยแม่ก็ปลูกเครื่องต้มยำเอาไว้เยอะเลยทุกคน มันน่าจับมาทำเป็นต้มยำเลยจริงๆค่ะทุกคน เครื่องบางอย่างเนี่ยผักขมแทบจะไม่ได้ซื้อเลยค่ะทุกคน เก็บของแม่มาเกือบแทบจะหมดเลย ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยก็เก็บเอาจากข้างๆที่แม่ปลูกเอาไว้เลย ตอนนี้เครื่องทุกอย่างที่เราเตรียมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะไปเริ่มทำต้มยำกันค่ะ ใส่เครื่องต่างๆลงไปต้มให้มีกลิ่นหอมๆ อยู่ที่นี่เครื่องปรุงไม่ค่อยครบเท่าไหร่อะทุกคน ผักขมก็จะใส่เท่าที่มีทั้งหมดเลยนะ มีอะไรก็ใส่ๆไปค่ะทุกคน รสชาติก็อาจจะไม่ค่อยแซ่บมาก เมื่อกี้เราใส่ปีกไก่ลงไปแล้ว ก็ตามไปด้วยใบมะกรูดกับพริกลงไป ใส่เห็ดลงไปด้วย ใส่เยอะๆเลย ปล่อยให้ไก่ของเราต้มเอาไว้นะคะ เดี๋ยวผักขมจะไปเตรียมยำกุ้งสดกันค่ะ ยำกุ้งสดอันนี้คืออยากกินเองค่ะทุกคน พอดีซื้อกุ้งมาได้หนึ่งกล่อง กลัวเดี๋ยวว่ามันจะไม่ค่อยสดแล้ว ก็เลยรีบชิ่งเอามาทำเป็นก้อยมะนาวเลย ดูจากสีก็รู้ว่ากุ้งมันสดมากๆเลยค่ะทุกคน กุ้งแบบดูกรอบดูน่ากินมาก โรยข้าวคั่วลงไปอีกนิดนึง แค่นี้เมนูก้อยมะนาวของเราก็น่าจะเสร็จอีกเมนูนึงแล้ว ดูจากท่ากินแล้วคงไม่น่าจะใช่ชิมแล้วนะ อันนี้คือแบบกินไปสี่ห้าตัวเลย ดูทรงก็รู้เลยว่าหิวข้าวแล้วค่ะแบบนี้
เปรี้ยว อืมเปรี้ยวหอมแดง
มัวแต่กินกุ้งจนเพลินแวะมาทำต้มยำของเราสักหน่อย ใส่ต้นหอมผักชีโรยลงไป ส่วนอันนี้คือเมนูผัดกะเพราหัวกุ้ง ทุกๆครั้งที่เหลือหัวกุ้งเนี่ยผักขมจะไม่เคยทิ้งเลยนะคะ จะชอบเอามาทำเป็นเมนูกะเพราหัวกุ้ง เมนูนี้นัวๆมันๆอร่อยดีนะทุกคน ส่วนตัวชอบทานมากถึงแม้จะมีแต่หัวกุ้งแต่ก็ชอบทานค่ะ พอรู้ตัวอีกทีคืนนี้ผักขมทำทั้งหมดสามเมนูเลยทุกคน
สุดเลย อันนี้อร่อยไหม ต้มยำอร่อยปะ ไม่กูรู้สึกว่ายำกินกับข้าว
อืม
อร่อยมากใช่ไหมนี่ก้อยมะนาว
อืมสุดๆผมชอบ
อืมผมต้องกินมะนาวด้วย
อืม สุดยอด
อร่อยที่